สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันที่ สี่ มีนาคมนี้ สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ในช่วงวันหยุดน่าจะไม่ได้ต่างกันคือ น้องก๊อฟมันขึ้นมาแล้วมันจะไปต่อไหม แล้วมันจะมีโอกาสไปต่อถึงเท่าไหร่ น้องก๊อฟตอนนี้ผมติดเซลล์อยู่ ผมจะออกได้ไหม ราคาจะปรับลงไหม บาทจะแข็งค่าหรือเปล่า คำถามเหล่านี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ เริ่มเลยแล้วกัน เอ๊ะ กี่โมงเนี่ย โอเค ขึ้นมานานแล้วพี่ ตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงกว่าๆแล้ว นี่จะแปดโมงแล้ว นี่เจ็ดโมงห้าสิบแล้วครับ ทำอะไรช้าไปหมดนะครับ อย่างแรกเลย คำถามหลายท่านที่ถามว่าน้องก๊อฟที่ไหนมันตีกันอีก มันตีกันที่เดิมอะพี่ แถวตะวันออกกลางนะครับ แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงมาก เพราะไอ้ที่รุนแรงมันรุนแรงอยู่แล้ว มีแต่จะขยายวงกว้างหรือเปล่า ประเด็นที่พี่ๆอยากรู้กันคือมันเกิดจากข่าวอะไรเนี่ย นี่ไง ตัวเลขบวกต่อทองหมดเลย ขึ้นคืนนั้นเลยพี่ วิ่งตึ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 งแล้วขึ้นเบรกถูกต้าน ประเด็นคือเราขึ้นมาสูงกว่า สองพันหกสิบ มายัน สองพันแปดสิบ บวกอย่างเช้านี้ก็ด้วยนะครับ จะมีโอกาสขึ้นต่อไหม โอ้ขึ้น ถ้าเป็นมุมมองผมนะ ผมว่าโซนนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า อ่ะ พูดแล้วเดี๋ยวมันเหมือนมันเดาไง คืนนี้ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเลยนะครับ แสดงว่าคืนนี้มีโอกาส โอ้โห ผันผวนอ่ะ มันเอาอีกแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ อ้อ เกือบลืม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของเดือนมีนา ผันผวนแน่นอนนะครับ ทำใจไว้เลยนะครับ มากด้วยนะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อเข้านะครับ โอ้ย ขายมาตลอดเนี่ย พอขึ้นมาแรงๆนี่ ซื้อ ศูนย์จุดแปดหก ตัน คงทองที่ระดับ แปดร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ตัน นี่เป็นราคาปิดนะครับ สองพันแปดสิบสอง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่ เมื่อเช้านี้เคลื่อนที่อยู่ สองพัน เท่าไหร่อ่ะ แปด แปดสิบ แปดสิบ ประมาณเนี้ย แปดสิบสอง แปดสิบหก อยู่ประมาณเนี้ย โดยประมาณนะครับ ยังไม่ได้หลุดต่ำไปมากกว่านี้นะครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ น้องก๊อฟเนี่ย วันเสาร์ใช่ไหม เนี่ย สามหมื่นห้าพันสองร้อย เบรก สามหมื่นห้าพัน ผมว่า สามหมื่นห้าพัน ก็แรงมากแล้วพี่ นี่ขึ้นมา สามหมื่นห้าพันสองร้อย เลย เสาร์เดียวขึ้นมา สี่ร้อย บาท อันนี้เล่าสู่กันฟัง อันนี้เป็นต้นเดือนมีนาใช่ไหมครับ เดือนกุมภาทั้งเดือนน่ะ ราคาที่ต่ำสุด และมีช่วงวันเดียวเอง จำได้ ไม่ลืมเลย สิบสี่ กุมภา วันวาเลนไทน์นะครับ ทองลงไปต่ำสุดประมาณ สามหมื่น รับซื้อคืนนะ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ใช่ ครั้งเดียว วันเดียวดีกว่าไม่ใช่ครั้งเดียววันเดียวครับ เราก็ไม่เจอแล้ว ราคาอันนี้ผมนอกเรื่องให้นะ เล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่ลงทุนทองคำแท่งนะครับ ราคาถ้าสามารถสูงกว่า สามหมื่น สามหมื่นสี่พัน เอ่อ สี่ร้อย เจ็ดร้อย ทรงนี้ขึ้นมาได้ ยังไงพี่ก็เจอ สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า เท่าไหร่ดีวะ อันนี้เจอแล้ว พูดไม่มีเจตนาเคลม แต่เวลาที่ราคาพักลงไปด้านล่าง เราตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พัน ลงไปหรือเปล่า แต่ราคาต้องมีติดปลายนวมมาบ้าง เวลาราคามันพักลงไปสัก สามหมื่นสาม สามหมื่นสี่พันร้อย บวกบวก อย่างเงี้ยครับ หรือ สามหมื่นสี่พัน หลักสิบอ่ะ ก็ไม่ต้องเยอะติดไว้บ้าง มันอาจจะขึ้นแต่ไม่รู้ว่าขึ้นขนาดนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูว่าแล้วเช้านี้แหละเนี่ย โอ้ ราคายังไม่ไปไหนเลย ค่าเงินบาท สามสิบห้าจุดเจ็ดแปด นี่ถือว่าบาทแข็ง อันนี้คุยกันนะพี่ นี่บาทมันแข็งค่า ถือว่าไม่เยอะกับก่อนหน้าพี่เห็นไหมครับ เนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ เพราะสปอตมันขึ้นมาร่วม โอ้โห สี่สิบเหรียญได้นี่ พี่ดูดิ อย่างเงี้ย ประเด็นเลยคือเอาเช้านี้ดีกว่า ถ้าบาท ไอ้ spot gold เช้านี้มันก็อยู่ประมาณเนี้ยพี่ แปด แปดสอง ตอนเนี้ยนะครับ แล้วค่าเงินบาท ถ้าบาทอยู่ประมาณนี้ ผมว่าราคามีโอกาสปรับลดลงต่ำกว่า สองร้อย แต่ถ้าบาทอ่อนกว่า สามสิบห้าจุดเจ็ดแปด ต่อให้สปอตราคานี้ด้วยนะ ผมว่าเช้านี้ปรับขึ้นเลย อยู่ที่บาท อ่ะ พูดมากไปละ จะโทร เอ้ย จะเล่าให้ฟังว่าพอดี ช่วงนี้ผมอาจจะทำอะไรช้าๆหน่อยนะพี่ เอ็นข้อเท้าฉีกนะครับ เมื่อเช้าจะพูดให้ฟัง แต่มันก็ผมทำงานอยู่ชั้นสามไง ต้องแบกสังขารขึ้นมา พูดชั้นสองก็กลัวลูกตื่น ไม่ใช่อะไรนะครับ เลยอาจจะช้านิดนึง อ่ะ เรามาดูกันต่อ ที่เอามาให้ดูไม่ใช่อะไร ผมมีนัดเยอะ กราบขออภัยนะครับ ไปไหนไม่ได้นะ ขับรถไม่ได้นะ เท้าขวาซะด้วย มันเอ็นข้อเท้าฉีกเลยพี่ แต่ไม่น่านาน เดี๋ยวก็หายครับ เราเข้าเรื่องเราว่า เนี่ยน้องก๊อฟค่าเงินบาทตอนนี้มันอยู่อะไรเนาะ สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ถ้าบาทอยู่ประมาณเนี้ยไม่มีปัญหาหรอกพี่ แต่ถ้าบาทอ่อน ค่อยๆขยับขึ้น ราคาทองคำแท่งมันจะไม่ลงเอานะ คุยกันก่อน ประเด็นคือในภาพเนี้ยก๊อฟทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest วัดหาเป้าขึ้น มีแนวต้าน สามสิบหกจุดศูนย์หนึ่ง สิ่งที่พี่ๆถามก๊อฟกันในวันหยุดเนี่ย ผมเพิ่งมานั่งไล่อ่านเหมือนกันครับ แต่แบบวันหยุดไม่อยากตอบพี่ วันหยุดไม่อยากทำงานนะหัวโล่งๆเลยนะครับ แต่ถามมาได้นะ ถามทิ้งไว้อะนะครับ พอดีอยากจะบอกว่าถ้าบาทอ่อนค่าแม้แต่น้อย ราคาทองคำแท่งจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆเลย อยู่ที่ไอ้นี่ ถ้าบาทจะมีโอกาสปรับแข็งค่าไหม ผมว่าดูจากการเคลื่อนที่ ผมว่าแข็งไม่เยอะ เพราะด้วยพฤติกรรมและดูแล้วบาทเนี่ย ถ้าบาทจะจบ บาทต้องจบประมาณ สามสิบหกจุดศูนย์หนึ่ง ไม่เกิน สามสิบหก สลึง ถ้าเบรกสูงกว่าโซนนี้ขึ้นไปได้ บาทมันไปนู่นนะพี่นู่นบนนู้นนะเท่าไหร่อ่ะ เกือบ สามสิบเจ็ด บาทอ่ะ มันจะขึ้นโซนนู้นเลย นี่แท่งละ หนึ่ง วันนะครับ นี่ผมวัดแบบสั้นนะ แล้วถ้าเกิดบาทจะแข็งค่า ค่าเงินบาทจะต้องหลุดต่ำกว่า สามสิบห้าจุดหกสาม และ สามสิบห้าจุดสองเก้า ผมว่าลึกๆน่าจะแค่ประมาณเนี้ย นี่ขนาด spot ขึ้นขนาดนี้ยังไม่ลงเลยนะ บอกก่อนเลยนะครับ ค่าเงินบาท ถือว่าช่วยทองคำแท่งมากนะครับ หนุนดีกว่า คราวนี้เรามาดูตัวแปรในส่วน โอ้โห ก๊อฟอยู่ๆมันเกิดอะไรอะน้อง ถ้าเกิดข่าวก็ไม่ได้อ่าน พี่จะดูกราฟ พี่ดูยังไงทัน Dollar Index ครับ ในภาพทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest ชนต้านเนี่ยพี่ หนึ่งร้อยสี่จุดสองหนึ่ง เนี่ยครับ วิ่งลงเลยครับ วิ่งลงเนี่ยเขาเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ทองชอบอยู่แล้วครับ โดยมีแนวรับหลักๆ คือโซนนี้ครับ เนี่ยครับ หนึ่งร้อยสามจุดห้าหก ถึง หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งเจ็ด ดูกันง่ายๆแค่นี้แหละ มันง่ายในการตัดสินใจ บางทีข้อมูลข่าวสารมันเยอะเกินไปเนี่ย ไม่ได้เทรดหรอกพี่นะครับ มันไม่ได้เทรดจริงๆนะ บอกก่อน หลุดเส้นค่าเฉลี่ย เป็นความเห็นผมนะ เทต้านไม่ผ่าน ปรับตัวลงให้สัญญาณซื้อที่ดีบวกละหนึ่งคะแนน หลุดเส้นค่าเฉลี่ย ปรับตัวลงหลุดแนวรับสำคัญให้สัญญาณซื้อละสองคะแนน อยู่ที่ test รับแถวนี้ หล่นลงมา test รับตรงนี้นะ ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด กว่านะ ถ้าหล่นลงมา test รับแถวนี้ก็ให้สัญญาณซื้ออีกสามคะแนน ยิ่งหล่นยิ่งให้สัญญาณซื้อ ให้คะแนนบวกในการส่งผลบวกต่อทอง ดูแล้วส่งผลบวกต่อ spot ทองนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวนะ โอ้โห อย่างนี้แล้วมันจะมีโอกาสลงไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมทำให้ดูด้วย ในภาพนี้คิดซะว่าน้องเล่าเรื่องให้พี่ฟังกันละกัน อันนี้เป็น เอ็กซ์ เอ ยู แท่งละหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่มันแท่งนี้ล่าสุดเนี่ย เจ็ดโมงนะพี่ ถึงมันจะใกล้จะแปดโมงแล้วก็เถอะ เจ็ดโมง หกโมง ดูนะ ถ้าจุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าเลยเนี่ย แถวเนี้ยมีการเด้งขึ้นและเกิดการพักตัว ขึ้นมาหนึ่งพักสอง ทั้งชุดเนี่ยจำได้ใช่ไหมครับ ผมไม่ลง detail เยอะแล้วกัน พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ ผมว่าทั้งชุดเนี่ยสามตีออกข้างเนี่ยสี่ ประเด็นที่อยากรู้คือไอ้ที่ขึ้นเนี่ย ชุดเนี้ยมันเป็นการขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นจำได้ใช่ไหมครับ วันศุกร์มันก็พักอยู่ประมาณเนี้ย ประเด็นคือถ้านี้เป็นหนึ่งเป็นสอง ถ้านี้เป็นสามพักสี่นับยังไงก็ขาชุดขึ้น มันขาชุดขึ้นอีกชุดแต่มันจะขึ้นแรงไม่แรงผมตอบไม่ได้ มันเกิดการพักแล้วมันสะบัดขึ้นไปเลยพี่ในคืนวันศุกร์ ฉะนั้นชุดนี้เนี่ย น้องก๊อฟมันมีโอกาสที่จะเป็นเวฟห้าได้หรือเปล่า ถ้าเป็นเวฟห้าแบบนี้โอกาสทิ้งก็มีสิ เดี๋ยวเราจะมานับในนี้กันว่า มันจะ เป็นห้าได้หรือเปล่านะครับ ในชุดนี้นะ มาทำให้ดูว่า ถ้าข้างบนเมื่อกี้เป็นสามพักสี่ไอ้ที่ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นห้าจริงไหม ขึ้นมาตรงนี้ถ้าเป็นหนึ่งเป็นสอง ตรงนี้เป็นสาม ไม่ได้ อ๋ออันนี้เล่าสู่กันฟังมีพี่บางท่านวาดรูปแล้วก็ส่งมาให้กับดู ส่วนใหญ่จะชอบวาดเป็นหนึ่งยืดเพราะเหมือนแบบไปใช้เทคนิคขั้นสูงเลยนะผมบอกพี่ก่อน ที่ส่งมาให้เป็นเรื่องดีนะผมยินดีด้วยนะเพราะ wave หนึ่งที่พี่ส่งให้ก็ส่วนมากอ่ะจะเป็น impulse wave คือประกอบด้วยห้าคลื่น เพียงแต่ถ้าวาดทั้งโครงสร้าง นะครับหรือเป็น wave structure เนี่ย wave หนึ่งจะไม่ยาวมากหรอกพี่ถ้า wave หนึ่งยาวมากๆมักเป็นขา A มากกว่าอันนี้เล่าเล่าให้ฟังแล้วกันนะ แต่ไม่ได้ผิดนะแต่ถ้าเกิดมันว่าด้วยโครงสร้างใหญ่ wave หนึ่งจะไม่ยาวมาก ถ้าถ้าจะบอกว่าถ้าแล้วถ้า wave หนึ่งยาวเนี่ยน้องก๊อฟ ถ้า wave หนึ่งยาวส่วนมากห้าจะสั้นเลย นะครับแต่ถ้าหนึ่งก็ยาวห้าก็ยาวแล้วสามสั้นเนี่ยอันนี้ผมว่า กลับมาอ่านหนังสือใหม่อ๋อตอบให้ด้วยสำหรับคนถามมีคนถามเยอะไงผมทยอยตอบเท่าที่ผมทำได้นะครับ หนังสืออะไรดีช่วยแนะนำหน่อยครับโรเบิร์ตโรเบิร์ต เพเชอร์พี่ คือคนคิดทฤษฎีเนี้ยเป็นเอ่อราล์ฟเนลสันอีเลียตถูกไหมครับ ก็จะมีคนเอาหนังสือเข้ามามาต่อยอดต่อยอด เป็นหนังสือแปลภาษาอังกฤษนะเป็นเทคอะพูดง่ายๆน่าจะมีคนไทยแปลอยู่นะแต่ว่า ผมไม่ก้าวล่วงพี่ลองไปดูเองดีกว่านะครับ ตอบได้แค่นี้นะครับตอบลึกกว่านั้นไม่ได้นะครับ กระทบเยอะครับอ่ามาดูต่อว่า แล้วขึ้นมาหนึ่งเนี่ย พักสอง ดูดีๆนะ อันนี้มันสามไม่ได้ ถ้าจะเป็นสาม ถ้าอันนี้เป็นหนึ่งย่อยสองย่อยทั้งชุดนี่แค่สามย่อยหรือเปล่า หรือทั้งชุดเนี่ยอ่ะผมตีแบบโลกสวยเลย ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งเป็นสอง นี่เป็นสาม ตอนนี้สปอตอยู่ สองพันแปดสิบสอง นับยังไงก็ยังไม่ครบอ่ะ พี่ไม่ต้องเชื่อผมด้วยผมขอให้ผมนับผิดด้วยอ่ะ ผมว่ามันขึ้น ยังไม่จบ คืออันนี้ผมไม่ได้มานั่งวัดตอนที่ตลาดแบบมันเปิดนะ ผมทำการบ้านมาช่วงวันหยุดแล้ว ผมพยายามนับเข้าข้างตัวเองมากว่า ไอ้ชุดเนี้ยนับยังไงให้มันได้เป็น Impulse ห้าคลื่น ผมนับยังไงผมก็นับไม่ได้ เนี่ย ดูเดี๋ยวอันนี้จะเป็นสามเหรอพักสี่ถ้าพักสี่จริงนะอ่ะผมให้นี่พักสี่นะ อันนี้ขึ้นหนึ่งพักสองขึ้นสามพักสี่ตีออกข้าง แล้วถ้านี้เป็นห้าล่ะ ถ้าในห้า wave เนี่ย ใน wave ที่ห้าใน wave ย่อยหรือ sub wave จะประกอบไปด้วยห้าคลื่นย่อย หนึ่ง สอง สาม ไม่ครบอยู่ดีอะผมขอให้ผมนับผิดนะ อ่ะ คราวนี้เข้าเรื่องเราว่าเดี๋ยวผมจะพูดนานไป สองพันแปดสิบเอ็ด ตรงเนี้ย ถามว่าไปรับได้ไหม ผมตอบผมพูดง่ายในการตัดสินใจอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า สองพันแปดสิบเอ็ด โอกาสพี่เจอ สองพันเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อย บวกเลยอะสูงมาก สูงมากครับ บอกไว้ก่อนเลย อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะ แล้วถ้าเกิดหลุดแล้วน้องก๊อฟดูยังไงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะมีโอกาสจบแล้วแถวเนี้ยพี่มี sell อยู่แล้วช่วยพูดให้กำลังใจพี่หน่อยว่า ถ้าพี่มี sell อยู่แถวนี้แล้วหล่นลงถึงจุดไหนมันจะมีโอกาสปรับตัวลง ผมนับให้พี่ดู สองพันเจ็ดสิบห้า ต้องหลุด ถ้าหลุดจากโซนนี้นะ หรือถ้าหล่นลงมาได้แค่นี้แล้วเด้งได้นะครับ พี่ๆในห้อง วี พี โน้ตไว้นะครับ ถ้าหล่นลงมา test แถวนี้ไม่หลุดนะ แล้วเด้งนะ โอกาสขึ้นต่อแรงๆเลย ราคาเนี้ย สองพันเจ็ดสิบห้า แล้วถ้าเกิดหลุดจะมีแนวรับสำคัญถัดไป สองพันหกสิบห้า แถวนี้แทบจะทุกๆสิบเหรียญเลย และ สองพันห้าสิบห้า ครับ หลุดต่ำกว่า สองพันห้าสิบห้า งานใหญ่แล้วพี่ สำหรับคนมีซื้อผมบอกพี่ไว้เลย ราคานี้จะหลุดไม่ได้ ถ้าไม่หลุดตั้งแต่ สองพันเจ็ดสิบห้า ผมให้น้ำหนักขึ้นอย่างเดียวด้วย มีแค่นี้เลยครับ ถ้าจะถามว่า เฮ้ยก๊อฟอย่ากักเด้น้อง บอกมาเลยมันจะขึ้นจะลง รู้ก็บ้าแล้ว อุตส่าห์อธิบายเป็นเหตุผลให้เลยว่า มันเหมือนมันยังขึ้นไม่ครบ ถ้าใครยังจะถามว่าตกลงมันจะขึ้นหรือมันจะลง อันนี้ต้องศึกษาเยอะแล้วนะ ถ้างั้น พูดอันนี้จบแล้ว ผมให้อันสุดท้ายกับพี่ๆไว้นะครับ พูดจบแล้วนะ อันนี้สอนให้ อันนี้เป็น pattern เรียกว่า cup and handle นะครับ ชุดนี้ก็เริ่มเรียนรู้ตอนที่ผมเข้ามาปี ห้าสอง ตอนนี้ทองมันเบรกพันโอ้ผมไม่ได้มีเจตนามาบอกว่าก๊อฟเอ็งพูดโจหัวมาแบบนี้มันไม่ขึ้นตายเลยอะน้อง ใจเย็นฟังก่อนนะ อันนี้เป็นแท่งละหนึ่งเดือนนะครับ นี่เดือนที่แล้วนี่เดือนนี้นะ เดือนนี้นะ พี่เห็นสภาพนี้ไหมครับ ปรับตัวลงเนี่ย ฟื้บเป็นถ้วย มีจุดต่ำตรงนี้ ถ้าตรงนี้มีการปรับตัวลงเนี่ยแถวเนี้ย มันง่ายในการตัดสินใจว่า อันนี้น่าจะเป็น cup เป็นหูถ้วยเป็น cup and handle เหมือนถ้วยกาแฟครับพี่ เพียงแต่ว่าในเมื่อมันก็ไม่ได้มีจุดต่ำที่เราจะคาดการณ์ว่ามันน่าจะ slope ลงมา หรือว่าเป็นราคาที่เบรกจากกรอบ channel ขึ้นมาแล้วอะนะครับ มันเดินเป็นต้านแบบนี้เนี่ยน้องแบบนี้เนี่ยชนมาแล้ว แท่งละเดือนนะ พี่ดูดีๆก่อนนะ คำถามคือถ้าเกิด breakout ราคาโซนนี้ขึ้นไปได้เนี่ยสองพันแปดสิบสองเนี่ยไอ้ high สุดตรงนี้มันก็น่าจะเป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ ถ้าเบรกจุดนั้นไปได้ cycle ของทองเปลี่ยนรูปจากด้านนี้นะ ขึ้นอีกด้านหนึ่งเลยนะ พี่ไม่ต้องเชื่อผมด้วย แต่ถ้าด้วยเป็น pattern cup and handle โอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นข้างบนสูงมากครับ แต่ถ้าไม่ผ่านพี่ดูเลยนะครับ เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ cup and handle ขึ้นมาเนี่ย มันทิ้งเอาบ้านแตกเลยนะ บอกก่อน แต่ว่าพอนับ wave แล้วมันเหมือนมันจะขึ้นไม่สุดอะอันนั้นมันใน sub wave ย่อยนี่แท่งละเดือนใช้เวลาครับ จบแล้วครับ เกิดในชุดเล็กได้นะครับ ชุดพวกนี้ ขอขอบคุณในพี่ห้อง วี พี ทุกทุกท่านนะครับ ผมว่าวันนี้ผมน่าจะพูดเคลียร์ ส่วนคำถามใครที่ถามว่า แล้วอันนี้พี่จะออกพี่จะเข้ายังไง เดี๋ยวผมถ้าผมว่างผมทยอยตอบให้ เอาอย่างนี้ดีกว่า โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ